สุดยอดไอเทมยุค 90 และที่สำคัญวันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เรียกได้ว่าปลุกคุณปู่ขึ้นมาฮิตอีกครั้งหนึ่งหลายคนว่าเป็นรถนอกเป็นรถที่ นำเข้ามาเวลาดูแลรักษามันจะดูแลรักษาเป็นยังไงพวกประกงประเก็นพวกซีลต่างๆพวกบูทลูกหมากต่างๆช่วงลงช่วงล่างเพลาคงเพลาขับนี่รับรองว่า แน่นเอียดทำถึงทำแล้วจบ ไม่ได้มีการวางเครื่องใหม่นะครับไม่ใช่เอา body ของเบนซินมาวางดีเซลอันนี้คือดีเซลโดยกำเนิด เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพและรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝันอยากจะพัฒนาตัวเองอยากมีรายได้ที่มั่นคงและเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัคร หลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษางานขาย support sales ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราสมัครด้วยตนเองได้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกันแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ exclusive สุดๆนะครับผมอยู่กับ สุดยอดไอเทมนะครับยุค 90 นะครับต้องย้อนไปไกลนิดนึงนะครับ Pajero คันนี้ต้องบอกว่าใครเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นถ้าใครมีในครอบครองนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่รักรถมากๆชอบมากๆนะครับและที่สำคัญวันนี้ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นี่คือจุดขายเลยแล้วก็ คันนี้ผ่านการเก็บงานเช็คความพร้อมมาเรียบร้อยเรียกได้ว่าปลุกคุณปู่ขึ้นมาฮิตอีกครั้งหนึ่ง สำหรับใครที่ต้องการเล่นหาคลิปนี้ผมก็จะจัดให้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพ body โดยรวมของเจ้าโชกุนตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะ เอาในเรื่องของ wide body ภายนอกก่อน แน่นอนนะครับหลายคนเห็นก็จะรู้แล้วนะครับว่าเป็นสี ระเบิดนะครับ สีพ่นเกล็ดลายค้อนสีระเบิด two-tone เป็นสีเขียวนะครับเขียวสลับกับน้ำตาลเทา อันนี้คือ ความหล่อของ wide body ด้านนอก wide body ด้านนอก แล้วก็ชุดแต่งนะชุดแต่งใส่สปอตไลท์ของ Iron Man มานะครับติดตั้งครอบมาจริงๆมันจะเป็นแบบ LED อันนี้ติดครอบมาเพราะว่าติดมาแพงนะครับข้างหนึ่งก็ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ 8,000 นะเป็นหมื่นกว่าบาทนะสำหรับตัวสปอตไลท์ก็คือ ขับไปแคมปิ้งไปท่องเที่ยวนี่สว่างจ้าถูกใจ และก็คือด้วยความที่เป็นของ Pajero ตัวนี้นะครับระบบช่วงล่างที่เป็นด้านหน้าเป็น torsion bar ด้านหลังเป็น coil spring จะให้ความรู้สึกนิ่มนวล มากกว่ารถแหนบที่เราคุ้นเคยในสตราด้า นะครับ แล้วหลายคนถามว่าเวลาเอารถเก่าๆอย่างนี้มา modify มาทำขึ้นใหม่มันจะมีปัญหาในเรื่องของ อะไรไหมต้องว่าเนี่ยบล็อกเครื่องผมให้ดูบล็อกเครื่องก่อนนะครับ นะ หลายคนว่าเป็นรถนอกเป็นรถที่ นำเข้ามา เวลาดูแลรักษามันจะดูแลรักษาเป็นยังไงนะครับถ้าใครเห็นฝาครอบเครื่องทรงเหลี่ยมแบบนี้นะครับแน่นอน เป็นเครื่อง CM40 ที่ใช้ในสตราด้านะแล้วก็ใช้ใน G-Wagon บ้านเราใช้แล้วในเรื่องของ อะไหล่การดูแลรักษาซ่อมบำรุงก็ยังมี spare ไว้เหมือนเดิมใช้แล้วในบล็อกเครื่อง CM40 ที่เป็นเครื่อง 2008 ดีเซลเทอร์โบตัวนี้ สบายมาก นะครับในเรื่องของการดูแลเพราะว่าทำมาแล้วไงคันนี้ทำเครื่องมาแล้วนะครับจบแล้ว เครื่องยนต์เกียร์ระบบส่งกำลังระบบ 4 wheel หมดเป็นแสน นะครับคือมันต้องทำนะคือจริงๆถามว่ามันพังไหมมันไม่ได้พังหรอกแต่มันต้องถึงเวลามันต้องทำเพราะว่าถ้านับอายุกันจริงๆก็ 1998 ปี 4041 24 ปีถ้าเป็นคนก็จบปริญญาตรีมาทำงานแล้วพูดง่ายๆนะครับ2ทศวรรษ เนี่ย จะเข้า3ทศวรรษอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วตัวนี้เป็น ไอเทมเก่าเก็บ แล้วก็สภาพไม่ได้กันหากันง่ายๆว่าสภาพโครงสร้างเดิมๆเนี่ย เพราะว่าอย่างที่มงคลเองก็จะทราบกันดีว่ารถเก่าก็จริงแต่สิ่งที่เราซีเรียสเลยก็คือ ไอ้เครื่องเกียร์ไม่ดีเราทำได้แต่โครงสร้าง body ประวัติรถเนี่ยมันต้องได้โครงสร้างที่เดิมก่อน นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเองเนี่ยนะครับรู้จักกัน อยู่แล้วนะครับเป็นคนที่รักรถมากๆแล้วก็มีรถเก่าเยอะ ทำแต่ละคันบางทีทำถึงมากแต่จำใจต้องแลกก็คือมาแลกเอาเจ้าแรปเตอร์กับผมไปนะครับอยากจะเล่นออฟโรดสมัยใหม่บ้างก็เลยจำเป็นต้อง เนี่ยนะครับเอาสมบัติเก่าเก็บมาให้ผมดูแลต่อแล้วก็ทำขายต่อนะครับก็ต้องขอบคุณเฮียมากๆที่เราอุดหนุนกันมาโดยตลอดนะครับปล่อยไอเทมให้น้องลุงมาได้ทำคอนเทนต์ทำรีวิวกันนี่คือ เนี่ยดูเครื่องยนต์นะครับสังเกตว่า เก็บงานมาแล้วนะครับรับรองว่าไม่มีเยอะไม่เห็น ไม่มีเยอะไม่เห็น นะครับพวกประกงประเก็นพวกซีนต่างๆพวกบูทลูกหมากต่างๆช่วงลงช่วงล่างเพลาคงเพลาขับนี่รับรองว่า แน่นเอียดทำถึงทำแล้วจบ ทำแล้วจบ เครื่องยนต์ นิ่มๆนะครับ เนี่ย ไม่มีควันไม่มีไอแน่นอน ก็ทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับเก็บงานมาเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวให้ดูช่วงล่าง เพราะว่าเลือกใช้น้ำมันสังเคราะห์ของโมบิล แบบของดีนะครับนี่ช่วงล่างนะครับจะสังเกตเห็นว่าพวกบูทต่างๆพวกลูกหมากต่างๆคันชักนะครับเพลาขับ นะ torsion bar คือเอาง่ายคือไม่มีเยิ้มนะครับเพราะว่าเราได้ทำการเก็บหมดแล้วจริงๆถ้าใครดูคลิปก่อนที่ผมจะเก็บผมเคยถ่ายเก็บไว้อยู่ นะครับเรียกว่าเปลี่ยนออกมาหมดเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่ต้องการรถเก่าแต่ไม่มีเวลาทำเอาเป็นว่าผมรับทำให้ นะครับและบางทีทำไปทำมาไม่รู้ว่ากำไรเหลือหรือเปล่าบางทีนะครับเพราะรถเก่าจริงเนี่ยถ้าทำไม่ถึงเนี่ย ไม่จบ เพราะหลายคนก็สงสัยว่าทำไมเวลาผมขายรถเก่าๆแล้วทำไมผมขายได้ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าเราทุ่มทุนสร้างนะครับทุ่มทุนสร้าง นะครับตำหนิสีก็เป็นสีระเบิดจริงๆนะเริ่มมีการระเบิดแล้ว <laughs> มีร่องรอยนะครับมีร่องรอยที่ต้องเก็บสีเพิ่มเติมแต่ไม่เป็นไรเอาแบบคลาสสิกนะครับเครื่องเกียร์ดีก็ได้การแล้วนะครับได้การ สำหรับคนที่ต้องเล่นหาตัวนี้ก็ ทำแล้วจบปกติเราจะเจอพวก ปาเจโร่นักกล้ามปาเจโร่โชกุนที่เป็นบล็อกเครื่องเบนซิน เยอะนะครับ หลายคนก็ไม่ได้ชอบเพราะบางทีมันก็บริโภคน้ำมันมากเกินไปขนาด ตัว 2.8 เทอร์โบเนี่ยเราต้องบอกว่าคันนี้เน้นย้ำคือไม่ได้มีการวางเครื่องใหม่นะครับไม่ใช่เอา body ของเบนซินมาวางดีเซลอันนี้คือดีเซลโดยกำเนิด นะครับดีเซลโดยกำเนิดเพราะว่ามันมี หลายรุ่นหลายคันด้วยกันแหละนะครับที่ แลกเปลี่ยนกันเป็นความรู้ก็คือเอามาเปลี่ยนเครื่อง เพราะมี body ของเบนซินอยู่แล้วนะครับก็จะมาวาง เครื่อง 2008 เทอร์โบนะครับใช่แล้วตัวนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ต้องบอกข้อมูลไว้ก่อน นะ และถามว่าสนนราคาคันนี้จะขายอยู่เท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าทำมาถึงอ่ะก็ต้องขายให้เหมาะสมหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กัน ถ้ายุคนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งก็แล้วแต่กระบะก็แล้วแต่ SUV ก็แล้วแต่ Mitsubishi เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าสนาม ถ้าบล็อกเครื่อง 2008 ตัวเนี้ยนะครับ มีชื่อเสียงจาก จีวากอนแล้วก็สตาร์ด้านะครับที่เอาไปลงแข่งในรายการปารีสดาก้านะครับแข่งแรลลี่นะครับ ทนทานอึดมากนะครับแล้วก็แรงมากในสมัยนั้น นี่คือประวัติ story ของเขาผมขายอยู่คันนี้ เก็บงานให้เรียบร้อยหมดเสร็จสรรพนะครับเอาง่ายคือ ตอนนี้เอาไปคือขับอย่างเดียว ไม่น่าจะซ่อมแล้วยกเว้นจะไปแต่งชุดยกอะไรเพิ่ม 479,000 บาท 479,000 บาทเป็นเจ้าของไอเทม คันนี้ได้เลย ภายในตัวเบาะหุ้มมาเก็บงานมาให้ นะครับหุ้มเก็บงานมาให้ด้านคนขับฝั่งคนขับเนี่ยอาจจะหุ้มใหม่ด้านหลังก็จะมีการซ่อมก็คือหนังเดิมหนังแท้เดิมเนี่ยยังเหลืออยู่ นี่เป็นออโต้ 4 wheel drive ติดตั้งเครื่องเสียงจอทัชสกรีนให้มันเข้ากับยุคเข้าสมัยนะครับเพราะรุ่นเก่ามันเป็นเทปไง เป็นรุ่นเดอะหน่อยก็ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเครื่องดีแอร์เย็นภายในสวยเก็บงานมาให้แล้วแล้วก็นะครับรุ่นนี้ก็จะมีซันรูฟ มีซันรูฟให้นะครับ นี่ มีซันรูฟนี่ เอาพูดง่ายคือรถสมัยนั้นก็เทคโนโลยีบ้านเขาเนี่ยคือบ้านเรายังห่างไกลเยอะมากต้องบอกว่าเนี่ย24-25 ปีแล้วนะ คือ SUV บ้านเขาเนี่ยให้มา ค่อนข้างครบนะครับเทคโนโลยีของเราเนี่ยเพิ่ง มาตามหลัง ในยุคทันในยุค2000นี่ภายใน ก็คือเนี่ยตัวนี้จะเป็นซ่อมปีกเบาะนี่มาแต่ว่าตัวนี้ ยังเป็นหนังแท้เดิมที่มาจากโรงงาน สังเกต เพราะว่าแถวหลังส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ค่อยทำใหม่เพราะว่าบางทีไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับไม่ได้ค่อยไปแบบ มีคนนั่งอะไรสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่รถกลุ่มนี้เป็นรถ ที่ ไม่ได้แบบเป็นรถครอบครัวสไตล์แบบ ไปคบกันทุกคนแต่เป็นสไตล์ SUV ออฟโรดที่ สายลุยนะครับสายลุยหรือว่าสายเก่าเก็บนะครับซื้อเป็นไอเทม แล้วก็ยางนะครับ สภาพยางโยโกฮาม่าจีโอลันดาสภาพสัก 80-90% ใช้งานได้อีกยาวๆ เพราะรถออฟโรดส่วนใหญ่คือผมจะซีเรียสเรื่องยาง ถ้ายางไม่ดีมันไม่ได้ นะครับมันไม่ได้เพราะบางคันเองเนี่ยอย่างพวกรถเก่าๆเองอย่างพวก สปอร์ตครูเซอร์เองนะครับ หรือว่ารถไทเกอร์ยกสูง 4x4 ส่วนใหญ่คือผมจะสั่งยางที่มันสภาพยางใหม่หรือยาง 80-90% ขึ้นไป เพราะว่ายางไม่ดีนี่มันขับไม่ได้เลยนะครับ อย่างแรกคือยางมันจะดังก่อน มันจะหนวกหู มันจะอื้อ นะครับส่วนใหญ่ออฟโรดจะประมาณนี้นี่ด้านหลังผมให้ดูนิดนึง นี่ด้านหลังก็จะเป็น coil spring นะครับ เป็น coil spring ทำให้การให้ตัวการทรงตัวเวลาเราขับขี่เองเนี่ย มันก็ต้องดีกว่ารถแหนบอยู่แล้ว เพราะรถแหนบคือบางทีมันใช้บรรทุกมันอาจจะกระด้างหน่อยแต่ตัวนี้ผมว่าเขาเซตมาค่อนข้างดีแล้วก็เรามาปรับแก้ไขในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาตามรอบตาม ปีมัน ก็เลยกลายเป็น สิ่งที่เรียกได้ว่าเรากลับมาพบกันในเรื่องของ รถเก่าที่ตัวแลที่เอามาเก็บนะครับ ที่เอามาเก็บนี่ เดี๋ยวยางเอาลงล้างเดี๋ยวเอาขึ้นให้นะครับห้อยท้ายเหมือนเดิม นะตัวนี้เบาะยังอยู่ครบนะครับเบาะ3แถว ยังอยู่ครบ เพราะบางคนเนี่ยไปถอดออก เพราะว่าบางทีไม่ได้ใช้ นะครับถอดลงออกเลยก็มี หลายคนดัดแปลงแต่ตัวนี้คือ ยังมีครบนะครับยังมีครบ ใครที่สนใจเอาไปดูแลต่อนะครับเอาไปดูแลต่อสำหรับเจ้า ปาเจโร่คันนี้ต้องบอกว่าได้ไปนี่คุ้มมากนะครับคุ้มมาก คือผมว่าราคาเองเนี่ย 4-5 แสนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าพูดง่ายๆคือมันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับถ้าหาเบนซินเนี่ยผมไม่เถียง นะครับถ้าหาปาเจโร่โฉมนักกล้ามโฉม โชกุนถ้าหาบล็อกเครื่องเบนซินเนี่ยมีให้เกลื่อนแต่บล็อกเครื่องดีเซลตัวนี้นะครับ 2.8 อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบตัวนี้ CM40 ตัวนี้ อะไรยังมีเกลื่อน ดูแลรักษาไม่ยาก นะครับอะไรในศูนย์นะยังมีอยู่ นะครับเพราะว่าคันนี้เพิ่งไปเช็คความพร้อมเช็ค30รายการเช็คก่อนเดินทางไกลที่ มิตซูสุรินทร์มาแล้ว นะครับอันนี้พอเจ้าของเดิมบอกประวัตินะครับรถ 300,000 กิโลนะครับลืมให้ดูเลขไมล์ 350,000 กิโลยังเข้าศูนย์มีประวัติในศูนย์ให้ได้ชมกันใช่แล้วเจ้าของเดิมเองก็เป็นคนที่รักรถระดับ ไม่ระดับนึงระดับมากเลยนะครับขออนุญาตกล่าวถึงเฮียหน่อยแล้วกันเพราะว่ารู้กันอยู่ว่าทำกันมาแบบไหนยังไง ก็ฝากนะครับ Pajero 2.8 CM40 นะครับดีเซลเทอร์โบตัวนี้ปี 98 ทำเสร็จทำจบทำครบมาแล้ว นะครับเครื่องยนต์ระบบเกียร์ช่วงลงช่วงล่าง 4 wheel drive ใช้งานได้สมบูรณ์ 479,000 บาทได้ไปไม่มีผิดหวัง โทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน add ไลน์มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ สดผ่อนค่อยว่ากันนะครับเบอร์โทรตามปก YouTube แล้วก็ด้านล่างคลิปหรือที่ขึ้นบนหน้าจอ 0997591779 นะครับ 0997591779 เบอร์โทรส.ศักดาแล้วก็ ID Line เป็นตัวเดียวกัน สนใจทักมาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอบคุณ 170,000 subscribe ที่ติดตามกันมา 2-3 ปีเต็มที่เราทำช่อง YouTube ก็จะเริ่มมีไอเทมเก่าเก็บแบบนี้มาโชว์อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเฮียมงคลของเราชอบรถสไตล์นี้นะครับ 4x4 ของดีไม่มีผิดหวังที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอบคุณครับ